ทำไมกระสุนมันช้าขนาดนี้วะในผมพวกคุณคิดอย่างนี้อยู่สินะถึงเกมนี้กระสุนจะเดินช้าแบบเนี้ยแต่อย่าประมาทนะเพราะพอมันขยับตัวอีกทีกระสุนก็เข้าหน้ามึงแล้ว นี่คือเกม เกมที่มึงเหมือนกลายเป็นพระเอกในหนัง The Matrix โดยเราจะมีพลังควบคุมเวลาผ่านการขยับตัวเคลื่อนไหวร่างกายแต่ถ้ายิ่งขยับเร็วทุกอย่างก็จะเร็วมากจนมึงอาจจะมองกระสุนไม่ทันแต่เมื่อตัวเราหยุดทุกอย่างในเกมก็จะเออก็ไม่เชิงหยุดอะให้เรียก slow motion ดีกว่าแต่เกมจะสนุกได้ไงถ้าไม่มีศัตรูศัตรูเนี่ยคือไอตัวแดงๆเก็บแม่ให้หมดด่านซะจะปาของสตันแล้วค่อยต่อยแบบวันพันก็ทำได้จะเก็บไม้ฟาดหัวแตกหรือจะยิงแหลกลากหัวผมก็ทำได้เก็บหมดก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆง่ายใช่ปะดูสนุกใช่ไหมงั้นก็ลองมาเล่น โทษทีสัญญาคล่องนิดหน่อยเอาเป็นว่ามาเล่นกันเลยไหม